ข่าวหมู่9บึงพระพิษณุโลก 5 ธันวาคมวันพ่อแห่งชาติ ร้านเสริมสวยอ้อหมู่ 9 ตำบลบึงพระ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก แจกอาหารฟรี บรรยากาศจะเป็นเช่นไร ติดตามรับชมได้เลยครับ
อันนี้เหลืองแล้วเนี่ยตัวเองอร่อย
อร่อยเลยใช่ไหมมานี่มาเรา ก็เลยเป็นคล้าย
วันนี้ทำกิจกรรมแจกโรงทานวันพ่อค่ะ
ไข่ม้วน
ไข่ม้วน
วันพ่อแห่งชาติ
อาชีพเสริมสวย
ทำทุกปีหรือเปล่าครับ
ก็ทำทุกปีอะนะ แต่ว่า ปีหนึ่งก็เปลี่ยนไป แต่ปีนี้มีไข่ มีเครื่องทำไข่แล้วก็เลยทำไข่ ปีที่แล้วแจกขนม
แจกถึงกี่โมงครับ
แจกหมดค่ะ ไข่มีทั้งหมด เหลืออีก4แผง หมด4แผงก็จบแล้ว แล้วก็ส้มโออยู่ในรัง ในถัง
11 โมงก็น่าจะหมดแล้วมั้ง
ใครจะมาก็มาได้เลยนะคะ ตอนนี้ยังมีอยู่ค่ะ ช่วงนี้ยังมาได้นะคะ ยังมีเยอะอยู่
ทำกิจกรรมนี้มากี่ปีแล้วครับ
ปีที่แล้ว แต่หมายถึงว่าแจกกันทุกปี แจกที่หน้าบ้านในทุกปี แต่ เพราะว่าเรารักพ่อหลวงเนาะ
ครับ
เราก็เลยทำให้พ่อหลวง ถึงแม้ท่านไม่อยู่เราก็ทำ คนไทยต้องอะไรคะ
จงรักภักดี
จงรักภักดี กับพระเจ้าอยู่หัว
เทิดทูนสถาบัน
ดีทุกองค์อ่ะ
รักและเทิดทูนสถาบัน
ดีทุกองค์อะค่ะ องค์ลูกก็ดีค่ะ ในหลวงไม่เคยมาทำอะไรให้เราเลยเนาะ แต่ว่า
ครับ
เราต้องทำให้ท่าน
เรามีแผ่นดินอยู่เพราะท่านเนาะ
ใช่ ทุกกษัตริย์ทุกองค์
ครับ
ทุกพระองค์ท่านเสียสละมา รายกลุ่มเพราะนี่ไม่มีรายกลุ่มหรอกค่ะ ซื้อเพิ่มไทยใส่อะไรเนี่ยค่ะ พอละพอก ำลังจะขึ้นอีกเยอะ อร่อย มันแน่นพี่ มันไม่เหมือนไข่ที่เราไปทอดกินเองหรอก
เอาพูดตรงๆนะ
ติดใจใช่ไหมล่ะ
ขอบคุณทุกคนเลย
ติดใจแล้วเนี่ย
ใจเลยมาแล้ว เดี๋ยวพี่หน้าแจกใหม่ค่ะ เดี๋ยวเอาแผงวางแล้วก็ไข่
เจ้าของร้านชื่อเต็มว่าไงครับ
พันธนันค่ะ ถ้าพันธนันไม่มีคนรู้จักหรอกค่ะ ต้องชื่ออ้อ เสริมสวยอ้อ
เรียกอ้อกันแล้วกันเนาะ
เสริมสวยอ้อจะรู้จัก แต่ถ้าพันธนันไม่รู้จักค่ะ
โอ้ยอันนี้แตกไปแล้วค่ะพันธนัน
เสริมสวยอ้อนาโพแดง
พนันแตกไปลูกแล้วค่ะ
ทานไข่แล้วจะโตเร็วสุขภาพแข็งแรง แข็งแรง แข็งแรง
อืม
ขอบคุณค่ะ
หยิบได้เลยนะ ใส่เครื่องได้เล
ค่ะ
ยเว้ย
1 2 3 งั้นเอาไอ้นี่ไปเลยนะ
นมเอาอะไรปะ
ตายเลย
เติมได้เลย จะล้างมือหรือล้างมือ ไปล้างตรงนี้เลยล้างเลย แต่มันอร่อย เดี๋ยวปีหน้าพี่จะมาขาย เพราะปีนี้พอดีเขาร่วมทุนมาแล้วก็เลยเอามาแจก พอดีพี่เขามีสวน
ช้าหมด ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยกันจ้ะ
อนุโมทนาบุญ แข็งแรงแข็งแรง
อันนี้เรียบร้อยดิ
ไข่ม้วนค่ะ ไข่ม้วนค่ะ
แจกฟรีครับ
รับไข่ม้วนค่ะ เหลืออีกไม่กี่แผงแล้วนะจ๊ะ จะหมดแล้ว เรามาทำดีด้วยกัน
ท่านทำมาให้เราตั้ง70 ปีใช่ไหมตล้อดพระชนชีพ
โอ ท่านให้เรามาเยอะแล้ว เราตอบแทนท่านไปนิดเดียวเอง
แค่ที่เล็กแค่เสี้ยว
แค่เสี้ยวของท่านเอง ขอให้เราเป็นคนดี ทั้งตัวเราและรุ่นลูกรุ่นหลานเนาะ
ครับ
สอนลูกสอนหลานให้เป็นคนดี ช่วยเหลือคนอื่น เสียสละทรัพย์ของเราที่เรามีบ้างให้กับคนอื่น เราจะมีความสุข ดีกว่าเรารับเขาอย่างเดียวเนาะ การเป็นผู้ให้เนี่ย
เธอไม่เอาเอง
มันมีความสุข
นี่มาหั่น
นี่ไงเยอะแยะไปตก นี่ไงเยอะแยะ
หั่น
แล้วสวัสดีแม่อ้อหรือยังอ่ะ
เอาไปสองอันนั่นแหละลูก
ให้คนละสอง ก็สวัสดีแม่อ้อหรือ
การเป็นผู้ให้ มันเป็นความสุข วาทกรรมแม่อ้อ